นะ
สวยเนาะ ฉันก็เดินฉันก็เดินบอกว่าเพื่อนมาดูหน่อยมาดูหน่อยใช่ไหม
อ่อนอ่อน ใช่ ใช่หมดเนี่ยไม่งั้นจะพามาเหรอคะ
ปาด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 ใครชอบเนี่ย สุดยอดเลยเนาะ
ตัวเองเอา บอไปหน่อยเดี๋ยวให้
ไหน ใช้งานไม่ได้ใช่ไหม
มันอยู่ด้วยกันจะมา <laughs> พี่น้องค่ะ
เออ
มันอยู่ด้วยกัน
เผื่อเรากระซิบกระซาบ
เออ กระซิบนินทาเราเองเหรอ
เออ
<laughs>
เผื่อเรากระซิบกระซาบบอกว่าอย่าบอกใครนะว่าเห็ดตรงนี้
ไม่บอก
ปาดเพื่อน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  คืองามแท้
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พากลับมาเก็บเห็ดขอนสนอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เฝ้าหลายอย่างมัดผมก็ว่าได้เอาจักไม่อย่างมาลุงตุ้งนาง ถึงฝนก็ที่ตกมาค่ะมามาเก็บเลยจ้า อ๋ออ๋อ ตูบดึงกับแม่นันนี่รถเนาะ มื่อนี้มากับคุณนุ้ยค่ะ โอ้ยมึงนะ อู้ตายตายตายขอโทษค่ะ ขอโทษขออภัย มึงนะค่ะ เดี๋ยว เอาไปสักก้อนจังไปหาตัดเนาะค่ะเนาะ แมนหมดเลยค่ะ มาดูมาดูอ้าวเรียกมาดูไปทางไหนอีกล่ะ เพื่อนค่อย มื้อนี้กะบรรยากาศ อึมครึมอึมครึมคือเก้าพี่น้องค่ะลมแต่ฝนก็บ่ตก นี่ค่ะ ถ้าเล็กมากก็ไม่ต้องเอา พอดี ไปตากค่ะ ตากน้ำคั้นสมน้ำเนาะพี่น้องค่ะ เบิ่งอีกเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่ค่ะ เดี๋ยวว่า มานี่ก่อนมาหาเราก่อนมา ถ้าเด็กก็ไม่ต้องเอาไง นางบ่เคยเก็บ นางบ่กล้า เดี๋ยวมาเก็บน้ำกันก่อน อันนี้ ดอกดำแล้วค่ะ พี่พี่ เมื่อพี่น้องขาเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย อันนี้ต้นตำแยเด้อค่ะเด้อ ต้นเออเออต้นตำแย
ยังเด็กๆอยู่แต่ไม่ฉันไม่แน่ใจต้องเพื่อนต้องขึ้นมาดูก่อน
ฉันเก็บเห็ดอยู่เดี๋ยว โอ้ หมุนต้นตำแย เอิ้นคุณหนุ่ยลงมาหาพอมันสิแลนเบิ่งให้กันบ่ได้พี่น้องค่ะ แลนกลับไปกลับมา มาเก็บไปน้ำกันพี่มานี่ก่อนตัวเอง มาเนี่ย มาเนี่ยค่ะ ผมนี่นางจังสิเลียนรู้ได้นี่ มานี่ก่อนตัวเอง เอา ต้นต้นแง อยู่นี้ มันต้องเฝ้าเอาค่ะพี่น้องค่ะคันบ่เฝ้ามาเอานะมันสิแก้ แก้หมด เออ ก็ถึงบอกให้มาใกล้ๆกันไงมันจะวิ่งไปหากันไม่ได้ เที่ยววิ่งไม่ได้มาเก็บไปด้วยกันนี่
โอ้โหที่นี่หนามอะเพื่อน ที่หนามอะกลัวอันนี้ โอ้โห เนี่ยเพื่อนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทำไมของเพื่อนสีดำของฉันสีเหลืองอะ
ก็มันนั้นมันดอกอ่อนอยู่
เนาะ
นั่นน่ะข้างๆนะ
ดูที่นี่เขาแก่แล้ว
เคลียร์ ไม่เคลียร์ออกยังอ่อนอยู่เลยฝั่งนั้นน่ะ
เนาะไอ้ตรงนู้นดีกว่าตรงนี้มีช่ออย่างนี้โอ้ทำไมขามันคุณหล่อนใหญ่จังอะ
รู้แล้ว รู้แล้วก็ถึงบอกให้มาเก็บด้วยกันเนี่ย
เหมือนเห็ดอะไรแล้วอะ เห็ดอะไรบ้านเราอะ
เห็ดขอนเนี่ยบ้านเราก็
โอ้ ขาใหญ่มาก
คุณน่ะ มันยังอ่อนๆข้างในน่ะเยอะ
ฉันตัดทิ้งเลยนะเอออ้าว
เออ ตัดเลยตัด
ดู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 ข้างบนนั้นมีแต่อย่างนี้เลยเพื่อนเนี่ย
รู้แล้ว
ไม่ใช่อะ
รู้แล้ว
ว้าว
ถึงบอกว่าให้มองดีๆ นางบ่เคยเก็บพี่น้องค่ะ คือกันละกับยายตาที่แรกยายตาก็บ่เคยเก็บ
สวยมาก
สวยมากแล้วก็อร่อยมาก
ฉันจะได้ลองชิมวันนี้แหละ ไม่ขายากหรอก
นั่นน่ะงัดขึ้นมา
บานหรือยัง
ยังข้างล่างน่ะยังสวยๆอยู่
อ้าว
อืม
อุ้ย
เนี่ยถ้าท้องแบบนี้ได้เลยเนี่ยอืม
นะ
อืม ท้องยังไม่ดำได้
ที่นี่ไม่ดำนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ได้ทำแหนมนะสุดยอด
อ้าว
เมื่อวานนี้เก็บไป
มีหนามอันเนี้ยเพื่อนเก็บ
เมื่อวานนี้เก็บไปไปลวกทำแหนมไว้
โอ้ยที่นี่มันบานแล้วเพื่อนอุ้ยคัน
ยังเอาไม่หมดเลยแม่เอ้ย
ไม่เอาไม่เอาฉันจะไป
ไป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 หนีหนีหนี
โอ๊ย เจ็บเจ็บ
มากับเด็กน้อยเด้พี่น้องเอ้ย
แล้วนะเพื่อน
ไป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 หาเดินดูข้างนอก
เฮ้ยเพื่อนอันนี้แก่ยัง
ถ้าท้องดำนะไม่เอาถ้าขาวนะได้ อุ้ย นี่ค่ะ คันดอกใดดำเขาก็เอาออกเอาตะขาค่ะ นี่จ้ะ อ่อนๆเลยจ้า หมู่ค่อยไปทางใดเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวเด้อนี่แหละที่เราเหลือไว้เมื่อวานนี้น่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ยดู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 
พวกเนี้ยค่ะพวกเนี้ยพวกเนี้ย
สวยสวยพูน่ะสวยมาก
แม่นหมดเลยค่ะพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นตัวเองเริ่มจากตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราตั้งกล้อง
ไม่มีที่จะเดิน เออเออเออ สวยอะเพื่อนสวยมาก
สวยมากสวยมาก
อุ้ยฉันจะไปเอากอนี้ เอากอไหนก็เอามันก็สวยไปหมดนะเพื่อนเลย อีหัวอีเมีย โอ้โหทำไมมันสวยอย่างนี้ เกิดมาไม่เคยเจอดูสิ
งั้นเราเอากล้องมาใกล้ๆดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้มันยังเด็กอยู่ไง
สวยสวยมากสวยมากสวยไม่มีที่ติเลยเพื่อนนะ
มันนี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่น้องมึงใกล้ๆกัน นี่ค่ะ นะ
สวยเนาะ ฉันก็เดินฉันก็เดินบอกว่าเพื่อนมาดูหน่อยมาดูหน่อยใช่ไหม
อ่อนอ่อน ใช่ ใช่หมดเนี่ยไม่งั้นจะพามาเหรอคะ
ปาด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 ใครชอบเนี่ย สุดยอดเลยเนาะ
ตัวเองเอา บอไปหน่อยเดี๋ยวให้
ไหน ใช้งานไม่ได้ใช่ไหม
มันอยู่ด้วยกันจ้ามา <laughs> พี่น้องค่ะ
เออ
มันอยู่ด้วยกัน
เผื่อเรากระซิบกระซาบ
เออ กระซิบนินทาเราเองเหรอ
เออ
<laughs>
เผื่อเรากระซิบกระซาบบอกว่าอย่าบอกใครนะว่าเห็ดตรงนี้
ไม่บอก
เพื่อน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  คืองามแท้ เพื่อนเอ้ยได้แต่อ่อนๆเลย อุ้ยดูดิดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตั้งกล้องใหม่
สวยมาก สวยมากไม่ต้องทำงานเยอะ
มันตั้งยากอ่ะ
ตั้งมันหัวตอไหม เก็บช่อไหนแล้วก็ให้พี่น้องดู มีตุ๊กแตกด้วย มาลงอย่างนี้
นี่ค่ะ อ่อนๆสวยๆจ้า อึต้องระวัง
นึกถึงคนที่เขาชอบกินเห็ดอันนี้เนาะ เขาคงจะ
อาภาแหละ
เขาคงจะปลื้มน่าดูเลยเนาะ
เออ นางชอบสุด
ไม่ไม่พานางมา
นางยังไม่ว่าง ก็ตอนแรกก็ว่าจะพานางมาแหละ
ถ้ามาเห็นช็อตอย่างเงี้ยฉันว่าหล่อนนางกิ้งเลยเลยเนาะ โอ้โหว้ายฉันไม่กล้าเก็บทีแรกฉันเอ้ยมาดูให้ฉันหน่อยมาดูให้ฉันหน่อย
<laughs>
กลัวว่าจะไม่ใช่
ใช่หมดจ้า ได้หมดถ้าสดชื่น โอ้ยพี่น้องค่ะกลุ่มนี้ข่อยสะอ่อนข่อยเราบ่อยากเตาะบ่อยากต้อง เออ
นะ
นี่
ไหนมันสวยมากๆเราจนแบบ ไม่อยากจับเลยนะ
ไม่อยากแบบ
ไม่อยากให้มันแตกกออ่ะ ดูสิดูสิฉันทำแบบ
สวยๆ
โอ้โหสวยมากเลยตัดอย่างได้สวยเนาะ
ก็ตัวเองมีมือเนาะ
เอ้า
เริ่มมาจากทางนู้นดิ โอ้ยพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิงวยงามๆให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อต่อนี่
เพื่อน ดูของฉันก่อน งามค่ะงามเลย
เอาใส่หน้าหน่อยสิ อ่ะสวัสดีพี่น้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมาเด้อมาเก็บเห็ด
บ่ได้เห็นคุณนุ้ยโดนแล้วพี่น้องค่ะ
มาเก็บเห็ดงามงาม
มาเด้อมาเก็บเห็ดประสัน นี่ค่ะ
มีความสุขเนาะเพื่อนได้เก็บอุ้ยฟินฟินมาเด้อพี่น้องผู้ใดมากินกว่าที่บ้านมาเก็บให้กิน
นางมากินแหนมเห็ดพี่น้องค่ะ
สิ อาจจะไปทำแหนมเอาอร่อย
ทำสุกี้ก็แซ่บ
มันไม่ได้เล็กมากมันไม่ได้ใหญ่มากเลย
เนี่ยพอดีพอดีอันนี้พอดีแต่อันเล็กๆสั้นๆน่ะ เราก็ไม่เก็บเราก็ไปเก็บกันหลัง เราก็จะได้มีอะไรเล่น ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันน่ะ มันมีตามทางที่เราเหลือไว้ตุ๊ปุ๊ติ๊ปินะตัวเอง
เนี่ย ซาเดินไปตั้งไกลที่ไหนได้อยู่แค่คืบ
ก็เราก็จะเดินดูไงว่าเผื่อมันมีเรื่อยๆเราก็จะ
อืมใช่ไหม
ได้คลานกันอยู่สองคนใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้ก็มาคลานต่อ อืมพี่น้องค่ะเบื้องก่อนนี่
สวยเนาะ
ที่เราไม่อยากตัดไม่ใช่อะไรรู้ไหมแต่บางทีมันมีดอกเล็กอะตัวเอง
อืม
มันมีดอกเล็กดอกน้อย
อันนี้ยังไม่เอามั้ง
เอาเลยได้นั่นแหละพอดี ที่เราหมายถึงอย่างเงี้ยตุ๊ปุ๊ติ๊ปิอย่างเงี้ย
เนาะ โอ้เพื่อนเอ้ยดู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 พาดหัวตอนี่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 
ตัดเลยเธอตัดเลย
ไม่ได้นะ
ฟินฟินอีกแล้วจ้า
เบอร์ดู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 ขนาดเอาขาตัดแล้วนะ สวยอ่ะ สวยไม่มีที่ติเลยเพื่อนดูดิ มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
มันขึ้นไม่ได้เอาตัวเองมีสองมือเอานี่หน่อยเอากอนี้หน่อย
ตัดมัน
เนี่ย
เดี๋ยวเดียว เก็บเอาก่อนตัดมันแล้วสงสารมัน
เก็บสิคะ
อุ๊ยเข่าฉันโดนหัวแบนแต่แต่
คุณนุ้ยมีสองมือแล้วเคอะออกพี่น้องค่ะ เนี่ยเห็นไหมขนาด
เอาครึ่งเดียวก่อน
เก็บกับมันแม่วีเมื่อวานนี้นะเก็บกับไอ้วีเมื่อวานนี้นะ
โอ
แบบไม่ได้เดินน่ะตัวเอง
้ ไปไหนไม่ได้แล้วอย่างนี้มันก็อยู่แถบของมันเนาะ โอ้เห็นไหม
นี่มันอ่อนๆเห็นไหม
แล้วมันไม่มีขี้ดินเลยเนาะ
เห็นไหมฟังเสียงนะตอนหักนะแล้วจะรู้ว่ามันกรอบขนาดไหนนะ
ใช่มันโอ้โหสุดยอดอะ
โอ้ยเสียดายขานี่ เอาก่อน แบบขยับนิดขยับหน่อยป๊อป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 ป๊อ
ป๊าด
โอ้ยสุดยอดพี่น้องค่ะบ้างเนี่ย
งามแท้
สุดยอดแก้วนาม่าหับกระตาซ่ากระบุง
มันสุดๆอะเสียงดังก๊อบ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 เลยแค่เสียงตัดก็ฟินแล้ว
เราไม่อยากตัดเราอยากแกะปะปะ <laughs>
อืม เอาไปนั่งเล่นที่บ้านใช่ไหม
ใช่ไว้ค่ะเดี๋ยวมาเก็บอีกเดี๋ยวมาใหม่จ้าแย่ตะแปะแตกอุ้ยอันน้อยๆเราเอาเป็นซอยเป็นซอยไปมันจะได้ไม่หลงตัวเองน้องค่ะนี่ค่ะนี่อ่อนๆเลยจ้านี่ค่ะแม่นหมดเลยค่ะมึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายตาสิมันขายาวอะชันสูตรเบิ่งก่อนคันขายาวจังสิเอาอืมนั่นน่ะนี่ฉันเฮ็ดจังซี่มันจังอันน่ะพอดีเลยค่ะเบิ่งแหน่เฮ็ดจังซี่มันจังบ่อนตัดทิ่มคันตัดแล้วแล้วดอกสั่นคลอแคลปันบ่เก็บน่ะมันสิเป็นตาเสียดายคุณเพื่อนเอ้ยมาดูกลุ่มนี้มานี่ค่ะอันนี้เป็นแต่น้อยโพดฟังทางนี้เดี๋ยวขอเวลาหักกันเดินไปเรื่อยหาไปเรื่อยๆใจเย็นๆนี่ค่ะนี่ไปนั่งลูบลูบคำคำอยู่บ้านพี่น้องค่ะอืมอันนี้บ่เอาค่ะมึงไงค่ะนี่อันนี้น้อยๆอยู่ชุมนี้น้อยๆอยู่เดี๋ยวเสียวกอนี้กอนี้ขายาวแล้ว โอ้ยแต่ที่ศูนย์ก่อนนั่น พอดีเลยจ้ะนี่ อืม ศูนย์เลยเห็นบ่พอละเซาศูนย์แล้วค่ะ เซาศูนย์แล้วก่อนนี่ก็บ่เอาเอาไว้ถ้ามาเอามือรุ่น น้อยแฮง สิได้เต็มกระต้าแล้วพี่น้องค่ะ เต็มกระต้าวันนี้สิได้ตัดขาค่ะตอนแรกว่าจะไปตัดอยู่บ้านบ่คือดอก
หลายโพด
มันหลายโพด ตัดคือเมื่อวานนี่เลยเนาะค่ะเนาะตรงนี้
บ้านก็มานั่งตัดขาที่ป่า
เออ ตัด คุณนายวิช่วยตัด คุณนายวิแกมีสองมือเนาะเรามีมือเดียว
แต่มันก็ตัดง่ายอยู่เนาะ
ตัดง่ายมันกรอบตัวเองแล้วถึงบอกตอนอยู่ในกอเราไม่อยากตัดเราเสียดาย
ตาข้าวเหนียว ไปจำกัน
ข้าวเหนียวนี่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 แก้ว น่ะในกระเป๋าเรานี่
โอ้โหที่นั่งฉัน มันอนาถา
มันมีถุงอีกใบหนึ่งน่ะถุงแบบเนี้ยเอาออกมานั่ง เนี่ย
นี่แหละได้แล้ว นั่งกินข้าวลงเบาลงหน่อย
อืม มันก็ไม่ได้ไปแถวไหนหรอกเราว่ากระเป๋าเราก็ตั้งตรงเนี้ยเราก็เดินอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยวตาคนเมื่อกี้แกจะมาขโมย
<laughs> ฝรั่งเขาไม่มุดเข้ามาหรอกค่ะ
เนี่ยถ้าเธอเห็นเขาเขียนคำนี้นะเธอเข้าไปเลยนะเห็ดทั้งนั้นเลย
คำไหน
แต่ฉันไม่รู้หรอกว่ามันเห็ดกินได้ไหมเอาก็ใหญ่อย่าบอกกันไป
<laughs> เจ้าไม่รู้แล้วเจ้าจะบอกค่อยไปทำไม
เออ
<laughs> มึงเลยค่ะ โอ้
เอาเพื่อนมากินข้าวกัน
กินไปกินเรากินเราเอานั่นออกมา แจ่วก็อยู่ในนั้นแหละ ไปหอดกระต้มน้ำ สุมสีลวกกะลวกพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้สิตากเด้อค่ะเด้อ สิตาก
น่าจะ work
นี่กรอบดีเลย เดี๋ยวให้พี่น้องมา เสียเวลา
โซนนี้แหละเก็บเยอะ เอาตรงไหนที่มันเห็ดเยอะๆมันจะได้โอเค
พอตัดเสร็จเราก็จะเอาตั้งไว้เลยนี่แหละ แต่ก็กระเป๋าด้วยไม่ถือแหละหนัก แล้วก็เดินอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวหาไม่เจอ
โอ้ยทำไมจะหาไม่เจอคะป่านี้ฉันเดินมาสิบสองปีแล้วแม่คุณ
ถ้าฉันไม่เจอกอเมื่อกี้ฉันจะนอนไม่หลับเลยขาอ้วนอ้วน
โอ้ยหอมแหนม
มามามา พักการตัดขามาจิ้มแจ่วก่อน
จิ้มรอเลยค่ะต่างพักเหนื่อย เอาคุณนุ้ยมาใส่เห็ดคักหลายพี่น้องมื้อนี้
เยอะมาก ถ้ามันไม่บานเนี่ยเนาะเพื่อนเนาะ
ถ้ามันไม่บานนะเราเก็บอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะเธอเอ้ย
โอ้โห
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ
ผุดๆอ่ะโอ้ยมีแมงด้วยโทษที เราป่าก็จะอย่างนี้แหละเนาะ
พี่น้องค่ะ
เยอะจริงๆ อืมอร่อยเพื่อน อืมอืม อืม ไปกินไป
ดอกน้อยเลยมันสิเหียพี่น้องตัดใส่ถุงรถละ
พี่น้อง ดูตัดขาเนี่ยฟินสุดๆอ่ะ
เก็บวันแรกนะเธอเอ้ย กับอาภาน่ะ เนี่ยบางอันมันก็เป็นลาเป็นลาเขาก็หักออกพี่น้องค่ะ
เป็นนึ่งแล้วก็ทำ แหนมดู
ทำโลดแล้วจะติดใจ
อืม
เดี๋ยวจะบอกเพื่อนปีหน้าพาไปเก็บอีกหน่อยนะ
อืมกันถึงปีป่ะ
เนี่ย
อาทิตย์หน้าไปอีกไหมเพื่อนเจ๊
มันต้องมันต้องแบบเลาะทุกวันอะ ฉันยังตัดสินใจตามล่าเห็ดขอนสนเลยเพราะอร่อย
อืม
บอกกับพี่น้องว่าถ้ามีแต่เห็ดขอนสนนี่ค่อยไม่เก็บเห็ดผึ้งแล้ว
ไม่เจ็ดก็อดไม่ได้ งาม
มันงาม <laughs> แต่กินแล้วท้องอืดเนี่ยความงาม
เสียอย่างเดียว
ใช่ไหม
อืม
เสียอย่างเดียวกินแล้วท้องอืด แต่ตัวนี้ไม่อืด อร่อยมาก พี่น้องค่ะแล้วเบิ่งก่อนนี่ นี่ความงาม ความสวย
เจอกูไปที่ จนว่าเนาะ เต็มตะกร้าตั้งแต่รอบนั้นแล้วถ้าเราเอาหมดอ่ะ อืม
แบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่นี้แบบพอดีพอดีเลยเนี่ย
อืม
อ่อน พอดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถามว่าบานกินได้บ่คันบานหลายก็บ่เป็นตากินเด้อค่ะเด้อ บานหลายก็บ่เป็นตากินแต่ว่าคันท้องยังขาวอยู่กะก็โอเคอยู่ค่ะ กินได้เนาะค่ะเนาะคันท้องยังขาวอยู่กะ โอเคซึ้งเลยจ้าเบิ่งในพี่น้องค่ะเป็นตาสะออน เป็นตาหมก หมกแซ่บด้วยนี่
ลองดูจ้ะ
แซ่บทุกเมนูเด้อ
ลูกเล็กมันเยอะมาก
เนี่ยที่ไม่เอาก็เยอะนะตามทางนี่เนี่ยไอเนี้ยไม่ไม่ได้ตั้งใจเอานะไม่ได้ตั้งใจเอาด้วยพี่น้องมันงัดขึ้นแล้วมันมันมาน้ำเงามัน
อืม พักพักกินข้าว
สำหรับพี่น้องค่ะเดี๋ยวกินข้าวกับคุณนุ้ยกันแต่จังสิตัดขาเห็ดต่อแล้วจังสิพายางเก็บต่อพายางเบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะพายางไปฟังพุ่นเพราะว่าฟังนี่เลาะก็เกือบหมดแล้วค่ะเดี๋ยวสิพายางย่างไปอีกฝั่งหนึ่งสำหรับค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ